สวัสดีค่ะพี่น้องป้องปายสุขุสุคนมื้อนี้พี่ละมีกับพาพี่น้องมาอยู่งานประกวดควายเนาะจ้ะเนาะเอ่อหลังจากที่เฮาพาพี่น้องไปเลาะเบิงอยู่ในซุ้มแล้วเนาะจ้ะช่วงนี้เฮาก็สิพาพี่พี่น้องมาเบิงในสนามประกวดจ้ะพี่น้อง
เราจะใช้เวลานานหน่อยเฉพาะรุ่นฟันน้ำนมนะครับ
ช่วงนี้กรรมการกำลังยืนตัดสินอยู่ค่ะว่า
รุ่นต่อไปรุ่นใหญ่คงไม่เยอะนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้นะครับ
เอ่อควายรุ่นใดควายตัวใดจะเข้า
เราจะประกวดภายในจังหวัดเสร็จ
ในรอบแกรนด์แชมป์เนาะจ้ะพี่น้อง ช่วงนี้ก็คือยืนเบิง
ประมาณบ่ายสองโมง
หุ่นอยู่ค่ะพี่น้องตามนี้เด้อ
นะครับเพื่อที่จะรองรับควายต่างจังหวัดที่มาวันนี้นะครับพี่น้อง ยังไงเราก็ต้องเสร็จก่อนบ่ายสองโมงนะครับเพื่อ พี่น้องทางไกลมาจะได้มีที่พักนะครับ
จ้ะพี่น้องพอดีพี่ละมีกับโฟกัสมาเห็นน้องตัวเล็กๆนี่เนาะ
คือผมก็คาดไม่ถึงครับท่านใหม่ ก็
ครับ
ที่เพิ่นกำลังจูงควายเข้าประกวดจ้ะ
ระดับ ไม่ใช่ระดับจังหวัดนะครับ แล้วก็ควายมาล้นหลามขนาดนี้นะครับ
อันนี้ก็เป็นตัวอย่างกับเยาวชนจ้ะ
ครับ
มากจริง
ที่ มีความรักในการเลี้ยงควายจ้ะเพิ่นก็จูงควายเข้าประกวด
ๆแล้วท่านพี่น้องที่ให้การอุปการะในป้ายเมื่อกี้ผมไปอ่านรอบหนึ่งแล้วนะครับ
เก่งเก่งจ้ะนี่
อ๋อยังไม่หมดนะครับคุณลุงเพิ่งเอามาเมื่อโอนให้ตังค์ให้ผมเมื่อวานนี้ก็มี
ยัง
เสียต่อนะครับจากโคราชนะครับห้าพันบาทนะครับเสียแคท
อ๋อ เฮรดีฟาร์มอ๋อเสียแคท
เสียแคทนะครับจากอุทัยธานีก็ห้าพันนะครับแล้วก็
อุทัยธานี อ่าท่านผู้ใหญ่
คุณ จากกระบี่นะครับโอนมาหนึ่งหมื่นบาทนะครับ
อ๋อ ครับผมรู้จักท่านอยู่เนี่ยลืมชื่อ
ปัญญาวิทย์นี่แหละครับ
ครับ
ปัญญาวิทย์นะครับ
ครับ
วงพาณิชย์นะครับโอนมาให้ผมหนึ่งหมื่นบาทนะครับ
ท่านดูนะคนปากใต้กระบี่นะครับ
ครับ จากกระบี่นะครับ
ครับผม
แล้วก็ยังมี เสียคึกนะครับมอบมา ห้าพัน บาทนะครับที่หนองบัวลำพูนี่นะครับเป็นคนหนองบัวลำพูนะครับเจ้าของฉลามชนครับคุณลุง
อ๋อฉลามชนนะฮะ
ฉลามชนตัวเจ้าของตัวจริงครับที่ขายไปนะครับ
อ๋อ ครับผม
ก็สนับสนุนมาห้าพัน
ฉลามชน
บาทครับ
จำได้ควายหนาเขาใหญ่มากฉลามชนเนี่ย
ครับ
เป็นพ่อพันธุ์ที่ดีตัวหนึ่ง
แนวหน้าของเมืองไทยไปแล้วครับ
ครับผม
ค่ะตอนนี้กรรมการเพิ่นกำลัง เอ่อย่างเบิ่งแต่ละตัวอยู่ค่ะ กำลังสำรวจควายแต่ละตัวว่าความพร้อมความสวยอัตลักษณ์รูปแบบผิวพรรณจะได้บ่จั่งซี้แหมค่ะเพิ่นกำลังวิเคราะห์พิจารณาอยู่ค่ะ
ค่ะสำหรับรุ่นที่ทำการประกวดอยู่เดี๋ยวนี้นะคะ คือรุ่นควายดำฟันน้ำนมจูเนียร์นะคะ สูงไม่เกินร้อยสี่สิบเซนติเมตรเพศเมียนะคะ ท่านคณะกรรมการก็กำลังตรวจนะคะ ว่าตัวไหนสมบูรณ์ที่สุดแข็งแรงที่สุดและเข้า เข้านะคะ เข้าตาท่านคณะกรรมการและก็ถูกนะคะ ถูกหลักความสวยงามนะคะอาจารย์
ครับความสูงร้อยสี่สิบเราวัดตรงขาหน้าฮะตรงไหล่ครับผมบางตัวอาจจะเห็นท้ายสูงอะไรแต่เราวัดตรงตรงไหล่ ที่คณะกรรมการบอกตรงควายเผือกนะฮะควายที่บั้นท้ายสูงข้างหลังสูงโอกาสที่จะโตขึ้น มีมีมากกว่าที่เสมอกัน
รุ่นนี้จะมีส่งเข้าประกวดทั้งหมด ยี่สิบห้า ตัวนะคะ แต่คัดรอบที่สามแล้วนะคะ รอบนี้นะคะ คัดเข้ารอบสิบตัวสุดท้ายนะคะ
ครับ การจะต้องพิธีพิถันมากครับ
อุ้ย รุ่นนี้รุ่น junior junior สูงไม่เกินร้อยสี่สิบใช่ไหม
แม่น
คือกรรมการเนี่ยขับ
เพศอันนี้เพศเพศเมียแม่นบ่
เพศเพศผู้
รถมาตั้งแต่จังหวัดสุรินทร์เลย
เพศผู้หรือเพศเมีย
อันนี้เป็นเพศเมีย
นะครับ
ครับ
อันอันนี้เพศหยัง
เพศเมีย
เพศเมียเนาะ
ค่ะสำหรับท่านคณะกรรมการนะคะเดินมาจากเดินทางมาจากจังหวัดสุรินทร์นะคะ ท่านบุญศักดิ์เกลียวกมลพัฒน์นะคะ ท่านสุพรชัยฟารีนะคะ ท่านชุมญาตินะคะสังโกมลนะคะ ทั้งสามท่านนะคะเดินมาจากเดินทางมาจากจังหวัดสุรินทร์นะคะ เป็นผู้เชี่ยวชาญด้านกระบือโดยเฉพาะค่ะ
จ้าพี่น้อง อันนี้ก็จะเป็นการประกวดควายภายในจังหวัดหนองบัวลำภูเด้อจ้าเด้อ อันนี้บ่ได้เป็นการประกวดควายระดับประเทศ แต่ว่าเขาจะคัดเอาควายสวยๆที่มาจากจังหวัดหนองบัวลำภู เพื่อที่จะมาประกวดในครั้งนี้ค่ะ
ครับก็ขอนำเรียนพี่น้องที่นำควายเข้าสนามนะครับ ก็ต้อง ปีหน้านะครับปีหน้านะครับขอให้พี่น้องแต่งตัวแบบสากลหน่อยนะครับอันนี้เป็นภายในจังหวัดนะครับเพิ่งเป็นปีแรกนะครับการแต่งตัวอาจจะยังไม่สมบูรณ์นะครับเพราะฉะนั้นปีหน้านะครับห้ามใส่รองเท้าแตะจูงควายเข้าสนามนะครับ อ่า จะไม่เห็นอีกนะครับเราจะไม่มีอีกเราอภัยให้ครั้งเดียวแค่นี้นะครับ
เป็นส่วนประกอบส่วนหนึ่งของรางวัลหรือเปล่าคะ
ใช่ใช่ครับ
ค่ะต้องต้องตั้งเป็นการ
เป็นส่วนประกอบของการให้คะแนนด้วยนะครับถ้าเป็นสนามใหญ่
ค่ะ ค่ะต้องมีคะแนนเพิ่มนะคะ คนจูงควายก็ต้อง
นะครับ
ต้องแมทแมทกับควายนะคะ
ครับ คนจูงควายจะต้องใส่รองเท้าหุ้มส้นหรือไม่ก็รองเท้าบูทนะครับ อ่า
คือนอกจากเป็นกติกาสากลแล้วยังเป็นการป้องกันตัวท่านเองด้วย
ใช่ครับ
เพราะว่าถ้าควายเหยียบเท้าของท่านอาจจะไม่เหยียบแต่ตัวอื่นอาจจะไม่เหยียบเนี่ยมันก็จะยุ่งก็เลยเป็นการป้องกันไว้
ครับ เพราะฉะนั้นปีหน้านะครับ ขอความกรุณาทุกท่านนะครับอย่าให้มีรองเท้าแตะเข้าสนาม นะครับ
เออ
เฉพาะคนจูงควายนะครับคนมาดูใส่ได้นะครับ
ครับ
อันคนเบิ่งไก่แต่งน้ำโลด คงจะ
จะคัดเหลือสิบตัวนะครับตอนนี้
ค่ะเหลือสิบ
สิบตัวสิบรางวัลนะครับอยู่ในนี้มีรางวัลติดไม้ติดมือกลับบ้านสิบรางวัลแน่นอน
ค่ะสิบตัวหนึ่งหนึ่งในสิบนะคะ
นะครับ
ค่ะท่านคณะกรรมการจะดูอีกรอบหนึ่งนะคะ
ค่ะ
น้องทองทิพย์อุทัยนะคะ ตัวนี้
จ้ะถ้าตัวใดที่เพิ่นบ่อ่าชัดเจนหรือว่าตัวใดที่เพิ่นยังสงสัยเพิ่นก็จะเอิ้นควายตัวนั้นเข้าไปเพื่อที่จะเบิ่งแล้วก็อีกรอบหนึ่งค่ะพี่น้อง จ้ะเพิ่นก็จะ ตอนนี้ ตัวนี้กรรมการเพิ่นกำลังพิจารณาอยู่จ้ะว่า อ่าภาพความเหมาะสมภาพความสวยนี่จะเป็นไปได้บ่ที่จะ ให้รางวัลประมาณนี้ค่ะ นี่จ้ะ
อ่าเลี้ยวเลี้ยวไปทั้งทางนะคะสเตเชียเนาะค่ะเห็นพอยังเห็นกล้วยงามเนาะค่ะแต่กี้เราเป็นนายห้อยนะยกมือพอยังเห็นยกมือนะนะคะเป็นเป็นนายห้อยแต่สมัยนายห้อยควายเนาะค่ะเมื่อยี่สิบปีที่ที่แล้วเนาะค่ะ เราไปหาซื้อมาให้บ้านเฮาในการเลี้ยงเนาะค่ะ
จ้ะพี่น้องช่วงนี้ก็ คือคณะกรรมการเพิ่นกำลัง ตัดสินอยู่ค่ะ
น่าเห็นใจกรรมการทั้งสามท่านนะ <laughs> วันนี้เราใช้กรรมการคุ้มค่าเลย
จ้ะ ตอนนี้ มีควายทั้งหมดยี่สิบห้าตัว
<laughs> เพราะควายมากเกินคาด
รอบเนี่ย น้องอุ๋ยเนาะ
สองวันด้วยนะครับคุณลุง
รอบนี้มีควายทั้งหมดยี่สิบห้าตั
โอ้ครับ
<laughs> ใช้ให้คุ้มครับเอามาทีเดียวใช้ให้คุ้มครับ
วจ้ะจ้ะ พี่แหลมเดี๋ยวไปเห็นเอ่อน้องคนสวยเอาควายมาประกวดพร้อมน้องอุ๋ยอยู่พูน จ้ะ เดี๋ยวพี่แหลมมีสิ
ไปเบิ่งไกลๆบ่
สิสิยกกล้องไปเบิ่งใกล้ๆ พี่น้องก็อย่าเพิ่งเปลี่ยนช่องไปไสเด้อพี่แหลมมีก็สิ พายกกล้องไปจ้ะพี่น้องอันนี้เฮาสิเบิ่ง
น่าเห็นใจ กรรมการนะครับผมเคยคุยกับกรรมการ
ให้เบิ่งบรรยากาศภายในสนามการแข่งขันจ้ะอยู่จังหวัดหนองบัวลำภู
บางครั้งการประกวดควายที่ลักษณะดีในสายตาของผมแต่ไม่ได้
อยู่โรงเรียนนาคำไฮตำบลนาคำไฮอำเภอเมือง
ผมถามกรรมการกรรมการก็บอก
จังหวัดหนองบัวลำภูเด้อพี่น้องเด้อเนี่ยจ้ะ
ควายตัวนี้ท่านท่านจะไม่พูดถ้าพูดไป
นี่ จ้ะ อันนี้ก็
ราคามันจะเสียเลยนะ
น้องน้องคนสวยจ้ะ
ก็ก็จะไม่พูดแต่ว่าถ้าเจ้าของ
ผิวสวยสวยควายก็น่ารักจ้ะ
ข้องใจก็จะตอบเป็นการส่วนตัวแต่ถ้า
เราจะให้เบิ่งใกล้ๆ
ที่ชี้แจงได้ที่พี่น้องเห็นทุกอย่างก็
อันนี้ควายของน้องคนสวยจ้ะ
นะท่านก็จะชี้แจงให้ทราบ
เขาเห็นแต่ข้างหลังแล้วจ้ะ นี่ก็จะเป็นบรรยากาศภายในทางในเนาะจ้ะ
ข้างไหนถามความรู้หน่อยตอนนี้ทางหนองบัวลำพูไอ้ควายดอนนะ รู้สึกจะมากนะครับเอ่อ ควายควายเผือกนะ
เยอะมากครับตอนนี้เยอะแล้วครับ
แล้วก็พ่อพันธุ์ดีๆก็อยู่ที่นี่ทั้งนั้นเลย
ครับ ปีนี้นะครับควายเผือกที่อยู่หนองบัวลำพูนะครับ ได้แชมป์ประเทศไทยสองตัวเลยครับคุณลุง
ครับ ที่สกลนครผมจำได้
ตัว ที่สกลนครที่ผ่านมาครับตัวแรกนะครับรุ่น
ปวดแขน
ฟันแท้หนึ่งคู่
ครับ
นะครับที่ได้แชมป์ประเทศไทยก็คือแก้วพญา นะครับแก้วพญานะครับ
แก้วพญาเหรอครับครับ
ใช่ครับ
อืมอืม
แก้วพญาได้แชมป์นะครับรุ่นฟันแท้หนึ่งคู่
ครับ ครับผม
นะครับจากอู่บุญรุ่งเรืองฟาร์ม
ครับ
นะครับ ตัวที่สองก็ จากคอกควายบ้านโนนคูนนะครับรุ่นฟันแท้สามคู่นะครับ
ครับ
เจ้าไข่มุกขาวนะครับ
นี่แหละผมถึงว่าควายเผือกที่หนองบัวลำภูเนี่ยพัฒนาไปไปไกลมากทีเดียวครับพัฒนาได้ดีมาก
ครับ
แล้วก็
แต่ตอนนี้ผมดีใจตรงที่ว่าผมดูควายดำแต่ละตัวคุณลุง
ครับ
ไม่หนักใจเฉพาะกรรมการคุณลุงผมนั่งดูผมก็หนักใจแทนครับเพราะว่าตัวเดี๋ยวมองไปตัวไหนสวยทุกตัว
รักพี่เสียดายน้องใช่ไหมครับ
ใช่ครับ รุ่นนี้เป็นรุ่นที่ตัดสินยากมากนะครับ ต้องละเอียดอ่อนนะครับ
รู้สึกว่าจะตัดสินนานมาก เพราะว่ารักพี่เสียดายน้องเนาะเอ้ย
คณะกรรมการก็ตัดสินได้ยากเพราะว่า
จ้ะคณะกรรมการเริ่มตัด เริ่มตัดสินใจยากแล้วจ้ะ
แต่ละตัวมันก็ มีแต่ตัวงามเนาะจ้ะ
แม่นจ้ะมีแต่ตัวมุกๆเนาะเว้ยเนาะ
อนาคตก็ไกลทุกตัวเลยเพราะว่าโครงสร้างบ่ว่าสิเป็นเนื้อหนัง
แม่นจ้ะ จ้ะ แม่น
รูปลักษณ์อัตลักษณ์ของเพิ่น
แม่น จ้ะผิวพรรณบ่ว่าสิเป็นขาแข้งเนาะใหญ่
มาครบ
มีแต่ตัวดีๆจ้ะ
ครับครับวันนี้ เอฟ ซี ผมก็มาด้วยนะครับ <laughs> เป็นนายทหารสนใจการเลี้ยงควาย <laughs> ครับผม คนอันตรายนะครับในสมัยเราราชการอยู่ท่านเป็นคนมือระเบิดครับ <laughs> ท่านผู้กองนุชิตหรือผมเรียกท่านโด้
จ้ะพี่น้องอันนี้ก็จะเป็นกรรมการ
ท่านที่เพิ่งมาถึงนะครับประชาสัมพันธ์อีกครั้งหนึ่งนะครับที่ เต็นท์ข้างหน้านะครับจะมีซอยจุมีอาหารพื้นเมืองไว้ต้อนรับท่านฟรีนะครับ
มีช่องอีสาน Channel บ่
อันไหนก็ค่ะ
แต่ไอ้เครื่องดื่มประเภทอุ่น
มีมีช่องอีสาน Channel บ่
อีอีสานรีวิวค่ะ
ทองอ่ะท่านต้องหาไปเองครับ
ฉันมีอยู่
<laughs> ค่ะ
แลมมี่แต่ว่า
แม่นค่ะสวัสดีค่ะอันนี้ก็น้องอุ้ยคนสวยค่ะ <chuckles>
เออค่ะ เห็นอยู่ ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ <chuckles>
จำชื่อผิดไหม
ค่ะ <chuckles> บ่เป็นหยังค่ะ <chuckles> ขอบคุณมากมากค่ะค่ะ
จ้ะ ติดตามอยู่
ขอบคุณค่ะ <chuckles> มื้อนี้มาไกลค่ะ
คณะกรรมการกำลังใช้สมาธิในการตัดสิน
<chuckles> จ้ะ เพิ่นกำลังตัดสินใจยากมากเลยเพราะว่าแต่ละตัวสวยบ่แพ้กันจ้ะพี่น้อง
ดู จ้ะ
ขอขออนุญาตด้วยค่ะ
แต่คนเบิ่งก็ยังตัดสินใจซอยยากเลยมันมันงามทุกโตได้ทุกโต
จ้ะ
แต่ว่า ไอ้ความ พิเศษแต่ละโตมันก็สิต่างกันไปบ่หลาย
แม่นจ้ะ ตัวใดเพิ่นสงสัยเพิ่นก็สิเอิ้น เอิ้นมาโชว์เบิ่งใหม่อีกแหน่จั่งซี้แหมจ้ะ อืม พี่น้องจ้า อืม เริ่มปวดแขนแล้วน้องอุ้ยพี่ละมีถือกล้องเริ่มปวดแขนแล้ว <laughs> ท่านผู้ชมก็รอลุ้นคือกันจ้ะ รอลุ้นคือกันว่าตัวใดสิเข้ารอบ
อืมเดี๋ยวเราไป
เพิ่นก็จะคัดไว้คัดไว้คัดไว้เนาะ
เราไปเบิ่งเราไปเบิ่งมุมทางหน้าปะ
จ้ะเพิ่นก็จะคัดไว้เพื่อที่จะเอาแต่ละรุ่นเนี่ย ไปประกวดอีกรอบนึง จ้ะพี่น้องพี่ละมีสิถ่ายแบบสาวยาวเด้อจ้ะพี่น้องเด้อพี่น้องก็อ่าอย่าฟ้าวเบื่อเด้อจ้ะพี่ละมีสิพาถ่ายแบบสาวยาว น้องอุ้ยจ้ะ
อนาคตไกลจ้ามาจากฟาร์มไหนบุนี่จ้า ตัวน้อยๆนี่จ้ะ
อ๋อน้องเราชื่อหยังก็อุ้ย
น้องชื่อน้องหยังจ้ะนี่ผู้จูงควายนี่ น้องหยัง น้องโฟอายุ
น้องน้องโฟแต่ โอ้ยพี่น้องจ้ะ น้องโฟ อายุสิบขวบจ้ะจูงควายเข้าประกวดจ้ะพี่น้อง
เอา
เป็นตาฮักตาฮักลงลูกคนน่ะ
สาวเพิ่น ใส่อันหน้ากากกันไว้การ์ตูนบ่จ้า
หน้าตาจิ้มลิ้มจิ้มลิ้ม ใจเอาจ้ะเนี่ยใจเอาใจรักนี่ล่ะจ้ะพี่น้อง คนฮักควายเนี่ย เริ่มตั้งแต่น้อยๆเนี่ยเพิ่นจะรู้สึกผูกพันนะจ้ะถ้า ถ้าเรามีลูกมีหลานจ้ะก็ส่งเสริมลูกหลาน
เห็นไหมครับควายของเรานิ่งมาก
ในการเลี้ยงควายแล้ว ลูกหลานเราก็จะซึมซับเข้า
จะร้องหาแม่เป็นบางตัวแต่
ไปสู่จิตใจ นี่ล่ะจ้ะ ก็จะเป็น
เจ้าของสามารถคุม
เป็นความน่ารักอีกแบบหนึ่งจ้ะเป็นความน่าชื่นชมจ้ะที่เห็นเด็กน้อยรุ่นใหม่ๆจ้ะเนี่ยจังเยาวชนแต่น้อยๆน่ะมาจูงควายเข้าประกวดเนี่ยอนาคตไกลจ้ะส่ำนี้อนาคตไกลมากๆเลยจ้ะ
ให้ยืนนิ่งได้
เป็นตาส่งเสริมอยู่จ้ะพี่น้องจ้ะ นี่ล่ะ
โอ้เป็นเส้นขายรถมือสองแล้วก็เล่นควายงามพร้อม
จ้ะ
ยอดแท้จ้ะ
เราอยู่อำเภอใดกันน้องอุ้ย
อยู่อยู่นี่เลยจ้ะหนองบัวเลย
โอ้อยู่หนองบัวลำภู
จ้ะ
อยู่ฟาร์มหยังก่อค่ะ
อันเพิ่นเพิ่นเป็นเต็นท์รถขายรถมือสองแล้วก็มีควายงามพร้อมว่าซั่นจ้ะน้องตัว้น้อยๆเสื้อขาวๆเฮานี่
เต็นท์รถ โอ เนี่ย เตี้ย
โอ้โห
<laughs> อิหยังก็พ่อ
ครบวงจร
ไก่ชนก็มีโอ้จ้ะ จ้ะ
มื้อนี้เขาสองตัวมื้ออื่นสิเข้าอีกตัวหนึง
จ้ะ
ว่า
อยากเห็นน่ะ
คณะ คณะกรรมการเฮากำลังตัดสินกันแบบ
จ้ะ
ลำบากใจคัก
จ้ะ
เป็นโชคดีมากนะครับที่อากาศวันนี้ทั้งที่เป็นเดือนเมษาแต่ไม่ร้อนนะครับไม่ร้อน
จ้ะ
เดี๋ยวเฮารอเบิ่ง
มาก
เมื่อเช้านี่กลัวมากเลยครับคุณลุงฝนตก
ช่วงต่อไปเนาะจ้ะ
อ๋อเออก็ก็ดีที่พายุ
ว่าตัวใดสิเข้ารอบ
จ้ะ
ไม่มามาช่วยเก็บเต็นท์เรา
วันนี้เป็นที่แน่นอนนะครับคุณอยู่ต่อนะครับสิบตัวสุดท้ายต่อไปนี้นะครับหมายเลข ยี่สิบ อยู่ต่อนะครับ หมายเลขยี่สิบเอ็ด
น้องปิ่นมณีน้องทับทิมนะคะ
อยู่ต่อนะครับหมายเลขสิบสาม
น้องก้าวกัลยานะคะ
หมายเลขหนึ่ง
น้องนาเมืองทองนะคะ
หมายเลขสี่ อยู่ต่อนะครับอยู่ต่อ
น้อง น้องน้องเพชรเงินนะคะ
หมายเลขห้า
น้องหยกสยามนะคะ
อยู่ไหนครับยกมือด้วยครับหมายเลขสิบเจ็ด
น้องน้ำเพชรนะคะ
เจ็ดอยู่ต่อนะครับหมายเลขสิบหก
น้องใบเงินค่ะ
อยู่ต่อนะครับหมายเลขสิบเก้า
น้องช่อแก้วนะคะอยู่ต่อค่ะ
และหมายเลขสุดท้ายหมายเลขที่สิบที่จะได้เข้ารอบต่อไปนะครับคือหมายเลขยี่สิบ สอง
น้องทองเจริญนะคะ
ครับอยู่ต่อนะครับนอกนั้นขอความกรุณานำไปของท่านไปพักผ่อนนะครับ เหลือสิบตัวสุดท้ายนะครับ